ครับเราจะมาดูว่าจำนวนไหนเนี่ยหารด้วย สิบสอง ลงตัว เวลาเรามีจำนวนมาจำนวนหนึ่งเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าจำนวนนี้เนี่ยหารด้วย สิบสอง ลงตัวหรือเปล่า เรามีหลักการการดูแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าจำนวนนั้นเนี่ยหารด้วย สิบสอง ลงตัวเนี่ย มันจะต้องหารด้วย สาม และ สี่ ลงตัวด้วยนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างแรกครับก็คือถามว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เนี่ยหารด้วย สิบสอง ลงตัวหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือว่าเราก็มาดูว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เนี่ยหารด้วย สาม ลงตัวหรือเปล่า แล้วก็หารด้วย สี่ ลงตัวหรือเปล่า ต้องหารลงตัวทั้ง สาม และ สี่ เลยนะครับ ถึงหารด้วย สิบสอง ลงตัว เดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนนะครับว่าจำนวนไหนเนี่ยมีคุณสมบัติหารด้วย สาม ลงตัวบ้าง โดยถ้าเกิดว่าหารด้วย สาม ลงตัวเนี่ยก็คือเราจะนำผลบวกของเลขโดดครับ แต่ละหลักเนาะ นำผลบวกของเลขโดดแต่ละหลักครับ นำมันมาบวกกันครับ แล้วหารด้วย สาม ลงตัว แล้วก็หารด้วย สาม ลงตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหาร สี่ ลงตัวเนี่ย เราจะมองเลขโดด สอง หลักสุดท้ายครับ อ่า โอเคนะครับ ซึ่งหารด้วย สาม กับ สี่ ลงตัวเนี่ย ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ในคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นการ์ดรูปตัว ไอ ข้างบนขวามือนะครับ อ่า โอเค ขึ้นมาเลยนะครับ ก็สามารถไปศึกษาการหารด้วย สาม และ สี่ ลงตัวจากคลิปนี้ได้นะครับ มาต่อกันที่หารด้วย สิบสอง หารลงตัวนะครับ ก็เราก็พิจารณาว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เนี่ย หารด้วย สาม กับ สี่ ลงตัวหรือเปล่า เรามาดูก่อนครับว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เนี่ย หารด้วย สาม ลงตัวหรือเปล่า เราก็มาดูครับว่าเรานำเลขโดดแต่ละหลักครับ ก็คือ หนึ่ง บวก เจ็ด บวก สอง แล้วก็บวก แปด นะครับ อ่า โอเค ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่ง บวก เจ็ด เป็น แปด แปด บวก สอง เป็น สิบ แล้ว สิบ บวก แปด ก็จะได้เป็น สิบแปด อ่า โอเค ซึ่ง สิบแปด เนี่ย หารด้วย สาม ลงตัวได้ หก ใช่ไหมครับ สาม หก สิบแปด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า สาม หารด้วย สิบแปด ลงตัวแสดงว่า สาม ก็สามารถหาร หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลงตัวครับ ก็เขียนเลยนะครับว่าหาร สาม ลงตัว ซึ่งหาร สาม ลงตัวอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องหาร สี่ ลงตัวด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เนี่ย หารด้วย สี่ ลงตัวหรือเปล่า โดยถ้าเกิดว่าหารด้วย สี่ ลงตัวเนี่ย เราดูเลขโดด สอง หลักสุดท้ายครับ ซึ่งเลขโดด สอง หลักสุดท้ายนี้ก็คือ ยี่สิบแปด อ่ะ ยี่สิบแปด หาร สี่ ลงตัวไหมครับ อ่ะ ลงตัวใช่ไหมครับ เพราะว่า สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถหารด้วย สี่ ลงตัว อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นครับ สามารถหารได้ทั้งสามและสี่ลงตัว เพราะฉะนั้นครับก็จะสามารถหารด้วยสิบสองลงตัวเช่นเดียวกันนะครับ หลักการคือแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ถัดมาถ้ายังไม่เข้าใจตัวอย่างนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ สี่ร้อยหกสิบแปด หารสามารถหารด้วยสิบสองลงตัวหรือเปล่า หลักการเราดูเนี่ยเราก็จะดูเหมือนเดิมครับ ก็คือว่าหารสามลงตัวหรือเปล่า และหารสี่ลงตัวหรือเปล่า สี่ร้อยหกสิบแปด เรามาดูครับว่าหารสามลงตัวหรือเปล่า โดยเราอยากรู้ว่าหารสามลงตัวหรือเปล่าเนี่ย เรานำเลขโดดแต่ละหลักนำมันมาบวกกัน สี่บวกหกบวกแปด อ่ะ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกแปดก็จะได้เป็นสิบแปด อ่ะเหมือนเดิมครับ สาม หก สิบแปด สาม สามารถหารด้วยสิบแปดลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย สามก็สามารถหาร เออ สามหาร สี่ร้อยหกสิบแปดลงตัวนะครับ โอเค ผ่านด่านสามไปแล้ว มา เรามาดูด่านสี่ต่อมาว่าจะสี่สามารถหารลงตัวหรือเปล่า ก็ สี่ร้อยหกสิบแปด ครับ เวลาเราดูเลขหารด้วยสี่ลงตัวเนี่ย เราจะดูสองหลักสุดท้าย โดยสองหลักสุดท้ายอันนี้ก็คือหกสิบแปด ถามหน่อยครับว่าหกสิบแปดเนี่ยหารด้วยสี่ลงตัวหรือเปล่า อ่า ลงตัวใช่ไหมครับ อ่า ก็นี่ครับ หกสิบแปด เวลาเราหารด้วยสี่นะครับ จะได้เป็น สี่ หนึ่ง สี่ ใช่ไหมครับ ทดสอง สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด จะได้เป็น สิบเจ็ด ครั้ง เพราะเนี่ยจะสามารถหารด้วยสี่ลงตัว อ่ะ ก็เขียนสัญลักษณ์ด้วยการหารด้วยสี่ลงตัวเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยหารด้วยสามลงตัว หารด้วยสี่ลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นหารด้วยสิบสองก็จะลงตัวเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นครับ สี่ร้อยหกสิบแปด เนี่ยก็สามารถหารด้วยสิบสองลงตัว เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะครับ เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ถามว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสาม เนี่ย สามารถหารด้วยสิบสองลงตัวหรือเปล่า หลักการนะครับ ก็เราดูว่าสามหารลงตัวเปล่า แล้วก็สี่หารลงตัวหรือเปล่า อ่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสาม อาหารสามลงตัวหรือเปล่า เราดูแบบนี้ครับ เรานำเลขโหนดแต่ละหลักมาบวกกันครับ หนึ่งบวกเก้าบวกหกบวกสาม โทษครับ บวกแปด แล้วก็บวกสาม บวกกันครับ บวกทีละตัวนะครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ แล้วยี่สิบสี่บวกสามเนี่ยจะได้เป็นยี่สิบเจ็ด อ่ะ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยหารด้วยสามลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งพัน โทษครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสาม เนี่ยก็หารด้วยสามลงตัว เอาโอเค เรามาดูครับว่าหารด้วยสี่จะลงตัวหรือเปล่า ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสาม เนาะ เวลาเราจะดูว่าหารสี่ลงตัวหรือเปล่าเนี่ย เราจะดูเลขโดดสองหลักสุดท้ายครับ ก็คือเลขแปดกับสาม แปดสิบสาม ถามหน่อยครับว่า แปดสิบสาม หารด้วยสี่ลงตัวหรือเปล่า คำตอบของเขาก็คือไม่ลงตัว อ่า หารสี่ไม่ลงตัวเราจะเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ครับ ขีดค่าแบบนี้ครับ แปลว่าหารสี่ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหารสามลงตัว แต่หารด้วยสี่ไม่ลงตัว ก็หารด้วยสิบสองไม่ลงตัวนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยหารด้วยสิบสองไม่ลงตัวนะครับ พอเข้าใจไหมครับ หลักการการดูว่าจำนวนนี้เนี่ยสามารถหารด้วยสิบสองลงตัวหรือเปล่านะครับ อ่าโอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โดยช่วงนี้เนี่ยก็โควิดก็มาอีกระลอกใหม่แล้วนะครับ โดยวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันเสาร์ที่ สิบเก้า เนาะ สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ก็เขาก็ได้ประกาศเป็นโควิดระลอกใหม่นะครับ ติดเชื้อต้อง ห้าร้อยสี่สิบแปด คนเนี่ยนะครับ ที่ตลาดน้ำกุ้งนะครับ แพส่งกุ้ง เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวเองด้วยนะครับ ใส่แมสล้างมืออะไรให้เรียบร้อยนะครับ รักษาความสะอาด อย่ากาดตกนะครับ
ตอนนี้ท่านสามารถกดที่คลิปไหนก็ได้ บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่าน ไม่ว่าด้านบนหรือด้านล่าง ด้านซ้ายหรือด้านขวา เพื่อชมความรู้ในช่องความรู้ฟรี และฝากกดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ